สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้พบกันในเกม Becastled นะครับผม Becastled เนี่ยเป็นเกมสร้าง สร้างปราสาทนะครับ แล้วก็ป้องกันปราสาทตอนกลางคืนนะตอนเช้าก็จะมีความวุ่นวายต่างๆ นานาของชาวเมืองนะครับ ในเรื่องขาดอาหาร ในเรื่องถ้าขาดอาหารปุ๊บคนก็ตีกันนะครับแต่ในเรื่องคนงานไม่พอ อ่าเราจะมาเริ่มกันเลยหมดสิบห้าวันแบบเน้นๆ แล้วก็ เล่นเป็นระดับสี่ก่อนแล้วกันนะครับ กลางๆสี่ ห้านี่แบบรู้สึกว่ายาก ยากพอสมควรเลย นะครับ แล้วเราก็จะเล่นเป็น พื้นที่แบบสุ่มนะครับ ได้อะไรก็เอาอันนั้นนะครับ อ่าแล้วก็อุดมสมบูรณ์ไว้ก่อน เพราะว่าเกมนี้มันขาดอาหารง่ายมากครับ อาหารที่แบบโอ้หมดแล้วแบบคือคนจะฆ่ากันนะครับอันนี้ก็เป็นกลางอ่ามาตรฐานนะครับผม ต่อไปเราก็จะเริ่มเกมกันเลยครับ อ่าตอนนี้ผมก็เล่นเป็นแล้ว ตอนแรกเล่นไม่เป็น คือไม่สร้างโรงเตี๊ยมไม่สร้าง ไม่สร้างโรงเตี๊ยมเยอะๆ ไม่สร้างสมาคมเยอะๆ คือคนจะฆ่ากันตาย นะครับ อ่า ตอนนี้เราตรงนี้เป็นโซนแกะ อ่า เป็นโซนอาหาร นี่ก็เป็นโซนอาหารเหมือนกัน ตรงนี้จะเป็นรังหมาป่า นี่เป็นโซนหิน อ่า ตรงนี้น่าสนใจนะครับ ตรงนี้ อ่า ตรงนี้น่าสนใจ ซื้อที่มาตรงนี้ แล้วก็ขยายมาฝั่งนี้ มีโซนหินสองจุดเลย อ่า สร้าง ถ้าสร้างไว้ตรงกลางเนี้ย ศัตรูจะเดินวนมา เราสร้างกลางหุบเขาเลยแล้วกัน ตั้งตรงนี้แหละ ใกล้ต้นไม้ด้วย โหต้อง คือตอนมีต้นไม้แค่ต้นเดียว อ่า ตรงนี้แล้วกัน นี่แหละ อ่า สร้างไว้กลางหุบเขานี่เลย อ่า ต่อมาเราก็รอให้ปราสาทสร้างเสร็จนะครับ สร้างปราสาทเสร็จปุ๊บ เราก็สร้างแคมป์ แคมป์เลื่อยไม้เลยแล้วกัน ตรงนี้ ใกล้ๆไม้หน่อย จะได้ทำงานเร็วๆ ต่อมาเราจะ สร้างหมู่บ้านโคโนฮะของเรานะครับ โคโนฮะของเราจะสร้างตรงมุมนี้แล้วกันก่อนนะ เดี๋ยวสร้างจัดระเบียบบ้านให้มันดูดีหน่อย อ่า นี่ โอเค ตอนนี้เราก็จะมี แหล่งฟาร์มเงินของเรานะครับ แล้วก็มีแหล่งฟาร์มไม้ อ้าว ลืม add คนงาน add ด้วยนะครับ ลืมไปเลย มาได้คนเดียววะ อ๋อ บ้านยังสร้างไม่เสร็จ อ่า นี่ครับ ได้สองคนแล้ว ตอนนี้ก็ต้องซื้อที่เพิ่ม อ่า ซื้อไปโซนปศุสัตว์ก่อนแล้วกัน เฮ้ย ซื้อโซน โซนนี้ก่อน อาหารเรายังมีเยอะนะครับ ตอนนี้เรามาขาดไม้ เอาไม้ โอเค พอละ โอเค ได้มาสองโซนนะครับ จะเป็นโซนตัดต้นไม้เพิ่มขึ้น แล้วก็มีเหมืองหินนะครับ ตอนนี้เราก็ต้องรอให้ไม้โต อันนี้เป็นความยากระดับระดับสี่นะครับ ปกติเล่นระดับห้าจะเล่นนานหน่อย ตอนนี้เราเล่นสิบห้าวันแบบว่าให้แบบให้ผ่านฉลุยอะไรอย่างนี้ ก็เลยแบบว่าเล่นง่ายๆไปก่อน ต่อมาเราจะสร้างอันนี้ยังสร้างไม่ได้เพราะว่าเรายังไม่ได้ขุดหิน เราต้องขุดอันนี้ก่อน เราต้องขุดหินไอหินหินแสงแสงอาทิตย์ก่อนนะครับ วิธีการเล่นเกมแบบว่า กองโจรนะครับ เราหาจุดก่อนอ่าศัตรูมาทางนี้ เราก็เอา เอากองทหารของเรานะครับ ทั้งหมดไป ไปปิดล้อมแม่งเลยครับ เนี่ยครับ เป็นการสู้กันแบบกองโจรนะครับผมเอาทหารทั้งหมดห้าคนนะฮะ สู้ไปยังไงก็ชนะอยู่ดี ระยะประชิดเลยได้จบไวๆ ต่อมาเรามีไม้แล้วเออเราซื้อโซนนี้เพิ่มเราก็จะสร้างเป็น โซนอาหารนะครับ ต้องเก็บตั้งแต่เนิ่นๆเลยเดี๋ยวเก็บไม่ทัน คนฆ่ากันตายก่อน อาหารไม่พอกิน เราต้องโค่นต้นไม้ตรงนี้ทิ้งละอ่าตอนนี้ แล้วก็สร้างบ้านเพิ่มด้วย เออบ้านไม่พอ บ้านไม่พอสินะ บ้านไม่พอไม้ไม่พอสิ ขาดไม้อีกเท่าไหร่สี่สิบ นะครับ ตอนนี้เราเอาทหารทิ้งไว้ตรงนี้ก่อนเลยครับ เดี๋ยวเวลามืดปุ๊บ มันก็ตีกันเลยนะครับผมเราจะตะลุมบอลนะ ตอนนี้เราไปดูน้องแกะดีกว่า น้องแกะ น้องแกะ เข้าบ้านครับ ตอนนี้ ตอนนี้จะคนงานไม่พอ คนงานมีน้อย ตอนนี้เรามีคนงานเจ็ดคน แล้วก็มีคนว่างงานอยู่สามคนนะครับ อ่า ตอนนี้คนว่างงานสามคน ไปเป็นคนเลี้ยงแกะไป ไปเป็นเด็กเลี้ยงแกะ เราก็สร้างหมู่บ้านโฮนะของเราเพิ่มนะครับผม อ่า เราจะสร้างหมู่บ้านคุโนฮะไว้ตรงนี้ได้ไหม ไม่ได้ อ่า งั้นเอาสวยๆตรงนี้แล้วกันติดกันเลย โอเค เป็นทาวน์เฮาส์ นะครับ เราก็ต่อมาเราก็จะสร้างไอ้นี้ครับ เหมืองหิน แต่ไม้เราต้องขาดอีกสองร้อย ต้องการไม้อีกสองร้อยนะครับ ไม้ไม่พอ ตอนนี้คนงานเราว่างงานเหลืออีกสองคน ดูตรงนี้ได้เลยนะครับ ว่างงานสองคนครับ ไม่มีงานทำ อ่า แล้วก็ว่างงานเพิ่มอีกคนหนึ่งแล้ว โอเค เราจะ เราจะ รอให้ ไม้ครบสามร้อย นะครับ เพราะว่า ไม่พอ เราต้องทำเหมืองหินแล้ว เหลือร้อยหนึ่งไม่หรือเปล่าวะสองร้อยสามร้อยวะ สามร้อยเหลือร้อยหนึ่ง เหลือแปดสิบอ่า ตอนนี้หาอาหารไปก่อน อาหารก็ ถ้าเต็มสุดคือหนึ่งพันนะครับ เราต้องสร้าง เขาเรียกว่าอะไร เขาสร้างยุ้งฉางเพิ่ม อ่า ตอนนี้เหลือเวลาอีกสองนาที สองนาทีที่มีค่า เราต้องรอให้ เหลือเจ็ดสิบเอง อีก ยี่สิบหก ขาดไม้อีกยี่สิบหกอัน จะสร้างเมืองหินได้ละ โอเค โอเค สองอัน โอเค ได้แล้ว เรื่องหินของเรา สร้างมุม สร้างมุมนี้แล้วกัน จะได้เดินเข้าออกง่ายหน่อย อ่า ตรงนี้ โอเค ตอนนี้คนงานเราว่างทั้งสามคน เดี๋ยวเรามีไม้เยอะๆก่อน เราต้องซื้อโซนเพิ่มเหรอ เอาเป็นโซนนี้ซื้อยังซื้อไม่ได้ครับ เราต้องยึดครอง เราต้องสู้กับนักรบจันทราก่อน อ่า พวกปีศาจจันทรา ตรงนี้ก็น่าสนใจนะครับ เป็นโซนอาหาร นี่ก็น่าสนใจ ขึ้นไปวันนี้ก็จะเป็น อันนี้เป็นภูมิประเทศแบบเนินเขาเล็กนะครับ ไม่รู้ว่าเนินเขาเล็กเขาใหญ่แต่แบบน่าจะเป็นเนินเขาเล็กนะอันนี้ เราต้องซื้อเพิ่มไหม ผมว่าตรงนี้ไม้เราไม่พอครับ ขาดเยอะเลย ถ้าต้องรอวันต่อไป เออนี่ไงแอดคนงานได้ละ อ่า เราก็สามารถเพิ่มเพิ่มเอ่อถ้าเรามีหินเราก็สามารถอันนี้ได้ครับ เพิ่มจำนวนเอ่อเพิ่มบ้านได้เลยครับ คือเพิ่มไป ถ้าบ้านแบบบ้านมันอัปเกรดได้สามขั้นนะครับ อันนี้เป็นขั้นหนึ่งเดี๋ยวขั้นสองก็จะสามารถเพิ่มประชากรได้ละเดี๋ยวจะดูว่ามันจะเพิ่มกี่คนนะครับ ตอนนี้หินเรา มีคนงานอยู่สองคน อ่า เราต้องการทรัพยากรหินมากๆเลย เราก็จะ เพิ่มโซนนี้ไป ไปโซนข้างบนนี่ไหมเออ นี่ไง เอาโซนนี้แล้วกันครับ ตอนนี้ได้ร้อยยี่สิบแล้ว เราก็จะสามารถมีโซนหาอาหารเพิ่มได้ อ่า ตอนนี้ เราให้คนงานตัดไม้ไปก่อน เพราะว่าไม้เราไม่พอ ตอนนี้จะมืดแล้วอีกสิบหกวิ อีกสิบห้าวิครับ เราไปดูกันดีกว่าว่าเขาจะตีกันแบบไหนนะครับ เป็นการรบแบบกองโจรนะครับผม อ่า นี้เราสามารถปรับมุมกล้องได้ด้วย อ่า ดูกัน ตอนนี้นักรบสุริยันของเรา เขามา standby รอแล้วครับ อ่า นี่ครับ เกิดมาปุ๊บตีเลยครับ นี่ครับ น่าจะมีสี่ตัวนะ น่าจะมีแค่สี่ตัว เหมือนว่าความยากครับ ถ้าถ้าเราเล่นระดับแปดเนี้ย มาวันแรกจะคือจะเกิดแปดตัวเลย แล้วเรามีแค่ห้าตัว อันนี้เล่นยากนะครับ อ่า ต่อไป ต่อไปเราจะเล่นมุมนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะดูว่า อ่า ตอนนี้ศัตรูเกิดทางทิศ อ่า ทิศนี้ โอเค เราก็เอาอาหารของเรานะครับ ไป standby รอก่อน เดี๋ยวเราจะสร้างที่ทำอาหาร อ่า ที่เก็บอาหารเพิ่ม ตอนนี้เราต้องขาดไม้อีก เท่าไหร่ ให้ได้สองร้อยก่อน แต่ว่า คนงานในนี้ไม่พอ คนงานตัดไม้ไม่พอ เราสร้างเพิ่มดีกว่า เอาไว้ตรงนี้แล้วกัน อ่า ตอนได้เดินง่ายๆหน่อย อ่า แล้วเราก็ต้องสร้างสมาคม ช่างไม้ด้วย สมาคมช่างก่อสร้างนะครับ แล้วก็สร้าง เขาเรียกว่าอะไร สร้างโรงเตี๊ยมนะครับ เป็นโรงพักผ่อนของคนงานนะครับ แต่ตอนนี้เราอัพบ้านได้แล้ว เราไม่ต้องสร้างบ้านเพิ่มให้มันเปลืองนะครับ เราก็อัพบ้านไปเลย ตอนนี้คนก็เพิ่มมาอีกเท่าไหร่ อีกสี่คน อีกสองคนนะครับผม อ่า บ้านละหลังละหนึ่งคน นี่ครับ ถ้าค่าประสบค่า ค่าบวกมันเยอะนะครับ คนก็จะเกิดเร็ว แต่ถ้าติดลบเมื่อไหร่อะคนไม่เกิดเลย นะครับ อ่า ตอนนี้เราต้องสร้างโรงเตี๊ยมแล้วนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวประชากรมันจะเครียด ตอนนี้เราต้องสร้างโรงเตี๊ยมแล้วกัน โรงเตี๊ยมอยู่ไหนวะ โรงเตี๊ยม โรงเตี๊ยมไว้ตรงไหนดี เอาไว้ ตรงเชิงเขาแล้วกันนะครับ ขึ้นมากินข้าวกินปลากัน ตรงนี้ อ่า ตรงนี้แล้วกัน โอเค โรงเตี๊ยมบนเนินเขา โคตรเท่ อ่า ตอนนี้เรามีไม้อยู่ร้อยยี่สิบแปด เราต้องรอ เราต้องได้มา เอ้ย นี่ไง เราจะไม่ได้แอดคนงานเลยนี่หว่า ก็ว่าแล้วทำไมมันทำงานช้า โอเค ได้เวลาอัพบ้านเพิ่มนะครับ เดี๋ยวจะไม่มีที่อยู่อ่ะตอนนี้ ตอนนี้ประชากรอารมณ์ไม่ดีแล้วครับ ต้องสร้างรีบตั้งโรงเตรียมแล้ว แล้วก็สร้างอะไรอีกอ่าสร้างบ่อน้ำไม่รู้ว่าบ่อน้ำมันช่วยอะไรนะ อ่า ไม่รู้อ่ะ บ่อน้ำช่วยอะไรก็คิดไม่ออกเหมือนกัน โอเค วางไว้ก่อน อันนี้ยังไม่เคยศึกษาข้อมูลตัวนี้เลยนะครับ ตอนนี้ฟาร์มเปิดไว้ก่อนแล้วกัน อ่า ตอนนี้เราต้อง add คนงานเข้า อ่า add ไปแล้วนี่หว่า นี่ครับ บวกสี่เลยครับ อ่า เราต้องทำให้เขาอารมณ์ดีให้ได้นะครับ ไม่งั้นเขาจะไม่สร้างประชากรเพิ่มให้เรา ตอนนี้เราต้องสร้างอะไรเพิ่มวะ อ่า ที่ล่าสัตว์นะครับ โซนล่าสัตว์ตรงนี้แล้วกัน เอาข้างๆเลย ใกล้ๆ อ่า ตรงนี้ ตรงนี้ครับ ตรงนี้ทางขึ้นอยู่นี่ ได้อยู่ อ่ะ ต่อมาประชากรอ่ะบวกสิบแล้ว เราต้องสร้างอะไรเพิ่ม เดี๋ยวก่อนนะ อ๋อ นี่ไงที่ขุดหิน ขุดหินสุริยัน แต่เราจะอันนี้ก่อน เพิ่มตรงนี้ โอ้โห สามสิบเลยเหรอ ไม่พออ่ะ งั้นสร้างบ้านเพิ่มเลยกัน บ้านไม่พอ คือเกมนี้แบบต้องบริหารให้ดีเลยอ่ะ แบบเล่นยากพอสมควร อ่า สร้างบ้านเพิ่ม แล้วก็ตอนนี้หัวหมุนแล้ว สร้างอันนี้ก่อน ทำไมสร้างไม่ได้อ่ะตรงนี้ ต้องสร้างตรงนี้เหรอ โอเค สร้างใกล้บ้านก็ได้ ก็ได้ อันนี้ก็ได้ อ่า เนี่ย สร้างได้ โอเค ต่อมาเราจะสร้างไอ้นี่แหละ เออ นี่ไง ต้องใส่คนก่อน โอเค บ้านเราสัตว์เรียบร้อยแล้ว ใส่หินไปเพิ่ม อ่า หินไม่พออีก นี่ต้องการประชากรมากกว่า ตอนนี้ใส่หินไป ประชากรต้องมาก่อนนะครับ ตอนนี้เราต้องสร้างไอ้นี่แล้ว เดี๋ยวสร้างก่อสร้างไม่ทัน เออว่ะ เออ ต้องสร้างกองทหารนี่ว่ะ ลืมเลย ลืมไปกองทหารไปเลยนะครับ ใครว่างงานก็ไปเป็นทหารซะ อะไรอย่างงี้ <laughs> เล่นอย่างงี้ โอเค ตอนนี้คนว่างงานสามคนนะครับ เพราะว่าบ้านเราสร้างมาแล้ว เราเหลือแค่ตอนนี้อัพ อัพแค่เมืองก่อน ตอนนี้เมืองเอาแค่เมืองเดียวก่อนนะครับ รู้สึกว่าหินยังไม่ค่อยขาดแคลนเท่าไหร่ อ่า นี้เพิ่มไป เราจะได้สร้าง จะได้สร้างตลาดได้ทันที ตลาดของเราอยู่ไหน นี่ไง เอาตลาดไว้ตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้กลางเมืองเมืองเลย ตรงนี้แหละ อ่า ตลาดอยู่กลางเมืองเลย แล้วตอนนี้เราสิบห้าอันไม่พอว่ะ ต้องเอาสามสิบ ตอนนี้คนงานพร้อม โอเค อาหารพร้อม แต่ไม้จะไม่พอ ไม้พอ เอาซื้อโซนนี้ โซนนี้เดี๋ยววะ โซนนี้ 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 เอาโซนนี้แล้วกันนะครับ เนี่ย มีไม้เยอะ อ่า เขาก็จะมาตัดไม้กัน ต่อไปเราจะสร้างอะไร สร้างกองทหารนะครับ เรากองทหารเราต้องใช้ไม้สามร้อยอัน แต่ไม้เราไม่พอไง เราต้องซื้อโซนไม้เพิ่ม นั่นเองนะครับ ทีนี้เราก็ต้องสร้างไอ้นี่เพิ่มด้วย อ่า นี่โซนตัดไม้ คนตัดไม้เพิ่มขึ้น เพราะว่ามีปัญหาว่างงานอ่ะ ตอนนี้ ตอนนี้ร้านค้าแอดคนได้แล้ว โอเค แล้วก็สามารถเก็บเงินได้นะครับโอ้โห ห้าคนจะสู้ทันไหมวะเนี่ย น่าน่าไม่น่าจะทันนะครับ เดี๋ยวลองดูก่อนว่าเราจะ สร้างทันไหมเหลือเวลาแค่สี่สิบวิสามสิบวิทันไหมเนี่ย ตอนนี้ปัญหายังไม่มีนะครับยังบวกกันอยู่ หมาย <laughs> ถึงว่าบวกค่าลมนะครับ ตอนนี้ขาดไม้อีกต้องเยอะเลยพอจะสร้างกองกำลังได้ งั้นก็ไว้นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวสร้างอันนี้ไปก่อน สร้างพวก เอ่อเก็บอาหารก่อนตอนนี้อาหารเราก็เหลือไม่เยอะไม่เหลือไม่ค่อยเหลือเท่าไหร่นะ งั้นสร้างอันนี้แล้วกัน อ๋อไม้จำกัดเก้าร้อย อ๋อยิ่งถ้าเราสร้างคือแบบจะเพิ่มขึ้น อันนี้เราต้องสร้างโซนนักล่าเพิ่มแล้ว ไว้ตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้เอ้าไม่ทันแล้วว่ะ ยังไม่ทันได้วางเลย อันนี้ครับกองทหารของเรามีแค่นี้จะสู้กับกองทหารทั้งหมดกี่ตัววะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าตัวห้าต่อเก้าครับตอนนี้ สู้ได้ไหม มาดูกันโอ้โหสู้กับน้องกวางด้วย เอ้าแล้วมันไม่ตีเขาว่ะเดินเดินวนออกไป ห้าคนเนี้ยจะเหลือนะครับตอนเนี้ย เพราะว่าทหารของเรามันโหดมากโคตรเก่งเวลสองละ เหลือครับเหลือๆครับ แต่เราต้องสร้าง ต้องสร้างสำนักคริสเตียนแล้ว เพื่อที่จะชุบทหารนะครับผม สร้างโบสถ์ ตอนนี้เราต้อง สร้างโบสถ์ก่อนนะครับเราใส่เราต้องสร้างโบสถ์ก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวทหารไม่ฟื้น
A few moments later.
โอ้ตอนนี้มีใครบ้างเนี่ย เฮ้ยอัศวินไปไหนหมดอะ อัศวินไม่ทำงาน เวละ อัศวิน อัศวินทั้งหมดมา มาช่วยกันเร็ว เพื่อนจะตายแล้ว เพื่อนจะตายแล้วโอ้โหอัศวินสามคนสู้กับกี่คนวะเนี่ย อัศวินเขาตีแรงนะครับเอ้าแล้วทำไมไม่สู้อ่ะอัศวิน เอออัศวินบัคครับ บัคแล้วครับเอาอัศวินสู้ดิ เวละ เฮ้ยเฮ้ยหมดเฮ้ยหมดเฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอันนี้เราต้องแพ้แน่ๆเลยต้องใส่ต้องรีวันแล้วว่ะ ต้องใส่ต้องรีวันวะเฮ้ยแบบนี้ไม่ได้ครับ เฮ้ยอัศวินมันไม่มาช่วยกันอ่ะ มันราช้า อันนี้ผมไม่ผิดนะ เกมนี้มันบั๊กเยอะนะครับบางทีเรียกก็ไม่ค่อยจะมา เฮ้ยโหต้องรีวันใหม่หมดเลย สุดว่าเล่นใหม่ ช่วยกันฆ่ามัน อีกคนนึงไงเอาไหมโอ้ยทหารไม่เดิน ทหารบั๊กนั่นไงทหารบั๊กเอาแล้ว ว่าต้องเล่นใหม่ ต้องเล่นใหม่ โอ้ทหารบั๊กว่าแล้วมันต้องติดแน่ๆเลย โอ้ต้องรีเกมอีกแล้ว อันนี้ ต้องวาง ต้องวางทหารใหม่แล้วอะ ก็คือทหารก็ต้องมีหลายประเภทด้วยไม่งั้นมันเกิดไม่ทัน อ่าเอาทหารไว้ตรง เอาทหารไว้ตรงไหนดีวะ ตรงนี้แล้วกัน เนี่ย ตัวนี้แหละนะครับ ทีนี้ ตอนนี้เราขาดอะไรมั่ง เอาต้องสร้างบ้านเพิ่ม เรามีหินแล้วโอเคสร้างบ้านเพิ่มเราต้องสร้างกองทหารเยอะๆให้เยอะที่สุด นะครับก่อนที่จะไม่ทันภายในหนึ่งนาทีสุดท้าย หนึ่งนาทีสุดท้ายกับทหารสามคนของเรา โอ้โหคนก็ไม่พอ พอไหมเนี่ย เอากองเอากองกำลังทั้งหมดไว้ตรงนี้ อ่า โอ้โห ทันไหมล่ะ ก่อนนะ น่าจะทันแหละครับเพราะว่าทหารแค่เวลาแค่ไม่กี่วินาทีเอง เอาประชากรที่ว่างๆงานทั้งหมดนะครับ ในตรงนี้ครับมันจะได้ ไม่ต้อง วิ่งช้าอ่า ตอนนี้เอา เอาโอ้โหไม่พอว่ะ เอาหมดเลย ตอนนี้ขาดหินแค่อีกแค่อะไร อีกแค่สอง สองเอง แค่สองเท่านั้น อ่านี่ไงเพิ่มไปนี่ครับจะทำให้ได้ทหารเร็วขึ้นนะครับ ตอนนี้ประชากรว่างงาน มานี่สิ มานี่ซะ นะ มาเป็นทหารซะ อ่า ว่างงานซักใช่ไหมมาเป็นทหารซะ ครับ โอเค ตอนนี้เอาอีกคนนึง ได้ไหมน่าจะได้แหละน่าจะพอตอนนี้ถ้าไม่ถ้าถ้าไม่ได้ก็ไม่รู้จะยังไงแล้ว น่าจะต้องรีเกม รีเกมแล้วรีเกมอีก ตอนนี้มีขณะมีคนอยู่อ่านี้เพิ่มไปหน่อย หาอาหารเพิ่มตอนนี้เหลือเวลาแค่ยี่สิบเอ็ดวิ นะครับกับการสร้างกองทหารเพิ่มอีกคนนึง โอเคกองทหารทั้งหมดมาตรงนี้ นะครับไอคนนี้อ่ะมาดิ เออลีลาลีลาแล้วเราอะ ตอนนี้เราต้องเพิ่มอะไรบ้างอะตอนนี้เพิ่มได้ละ เอาเป็นเพิ่มอันนี้แล้วกัน อ่ะ โอเคเรียบร้อยแล้วครับ กองทหารทั้งหมดครับมาสู้กันตรงนี้เร็ว สู้กันพอไหมน่าจะพอแหละ เหลือๆครับ ตายแล้วหนึ่ง จริงเราน่าจะมีผลโล่ด้วยนะ แต่ไม่มี โอ้ตอนนี้เราโดนลุมอ่ะหกต่อเท่าไหร่วะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เราเหลือแค่สี่คน น่าจะน่าจะทันนะอันจริงน่าจะรอด เพราะว่าทหารเรามันเก่งมาก โอเคครับตอนนี้เหลือแค่คนเดียว เรียบร้อยนะครับตอนนี้นักบุญนักบุญทำงานหนักเลย นะ เราต้องเพิ่มอาชีพให้นักบุญแล้วครับตอนนี้ไม่งั้นโอ้โหนี่ไม่มีคนเลยนี่หว่า ต้องเพิ่มแล้วเดี๋ยวไม่งั้นทหารเราไม่เกิดนะครับ กองกำลังเราจะไป ผสมทบกันที่นี่ครับตะวันตกนะครับไม่ใช่ตะวันตกทิศใต้เลยครับผม อ่ากองกำลังครับมาตรงนี้ครับ นะ ตอนนี้เราต้อง ต้องการคนเพิ่มครับ โรงเตรียมก็ไม่พอ บ้านก็ถือต้องอัพบ้านหน่อยดิ เดี๋ยวนะบ้านไหนว่างบ้างวะไม่มีเลยต้องสร้างบ้านเพิ่มละ บ้านสร้างบ้านเพิ่ม โอเค นักปูนต้องการเพิ่ม อ่า ตอนนี้ ตอนนี้เราขาดอะไรบ้างวะ ลงไอ้นี่ลงลงนี้เราสร้างแล้ว โอเค อัพเพิ่มดีไหม อัพเพิ่มดีกว่าจะได้ โอเคพันแปดไม้จะไม่พอใช้ สร้างบ้านเพิ่มดีครับ จะได้ผ่านไม้ ผ่านไม้ไปก่อน ไม้หมุนนะ อันนี้สร้างดิ เออ นี่ไง โอเค แล้วก็ไม้เยอะใช่ไหม ไม้เยอะก็สร้างเมืองหินเพิ่มครับ ไม่งั้นเดี๋ยวไร้เหลือ อ่า สร้างไป ตอนนี้ประชากรเราไม่พอนะครับ ต้องอัพแล้ว อ่า บ้านนี้ก็ต้องอัพเหมือนกัน ไม่งั้นคนไม่พอ เราก็ต้องเอาคนไปเพิ่มที่ เอ่อ โรงเตี๊ยมนะครับ ค่าบวกจะได้เพิ่มขึ้น ตอนนี้หินไม่พอ ยี่สิบห้าเลยเหรอวะ อ่า ตอนนี้ ตอนนี้เรามีหินเท่าไหร่ สิบสี่ เราต้องเพิ่มคนว่ะ เพิ่มทหารแล้วว่ะ เอาเป็นอันนี้กัน สองคนนี้ โอเค ตอนนี้ อันนี้แค่สองคนก็พอนะครับ ตอนนี้อาหารเราจะไม่พอ เอานี่โรงเตรียมก็จะเต็มแล้วเนี่ย ไอ้นี่จะเต็มแล้ว ไอ้อะไรวะ เขาเรียกว่าโกดังจะเต็มแล้ว เอาเพิ่มตรงนี้แล้วกัน โอ๊ย จะบั๊กไหมเนี่ย ไม่น่าจะบั๊กนะครับ น่าจะได้อยู่ โอเค อัพบ้านไป บางทีมันแคบเกินมันก็แบบ มันก็จะติดนะครับ ติดบั๊ก เออว่ะ เรามี เรามีมาเยอะทำไมเราไม่ซื้อดินแดนวะ นะ ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน ไม่เข้าใจตัวเอง ซื้อไปดิ มาเยอะใช่ไหม ซื้อไปดิ เอ๊ะ นี่ไง จะคนงานจะได้มาตัดไม้เพิ่ม อ่าเนี่ย ตัดไป มีที่ตัดไม้เยอะละ โอเค ต่อมาเราจะเพิ่มคนงานตรงนี้ อ่า ลืมเพิ่มไปเลย ต่อมาเราก็ เอ้า โกดังจะเต็มอีกแล้ววะ เฮ้ย อ๋อ คลังสมบัติ คลังสมบัติ ต้องสร้างไอ้นี่ครับ ธนาคาร หินไม่พอ อีกหน่อยดึงเร็ว อันเดียว เออ ได้แล้ว เราจะสร้างธนาคารไว้ตรงนี้ ไหนเดี๋ยววะ ธนาคารไปตรงนี้แล้วกัน โอเค เรียบร้อย คือถ้าสร้างติดกันมาก คนเดินติดนะครับ แล้วก็คนก็ไม่มีที่อยู่ ทำไมค่าลมต่ำ ค่าลมต่ำเพราะว่า เพราะว่าไอ้นี้ไม่พอนะครับ ไอ้สมาคมก่อสร้างกับไอ้นี้ไม่พอ ช่างก่อสร้างไม่พอนะครับ นี่เพิ่มอีกต้องสามสิบ งั้นเราสร้างเพิ่มมันดีกว่า ไม้เราเยอะ สร้างเพิ่ม เอาลงเตรียมเพิ่มดีกว่า ลงเตรียมเพิ่มตรงไหนดีวะ เราซื้อดินแดนมาเพิ่มแล้วก็เอาตรงนี้นะ ไว้ตรงนี้ โอเค ก็ร้านค้าเพิ่มอีกร้านหนึ่ง นี่แลน อ่ะ แล้วก็ อันนี้เราสร้างโรงเตรียมไปแล้วใช่ไหม แล้วก็หมายไม่พอวะหมดแล้ว ไหนวะ งั้นเรามีหินเราก็อัพบ้านดิเออแต่ไม่ต้องสร้างเพิ่ม ให้มันเปลืองที่ อ่ะตอนนี้ช่างก่อสร้างเพิ่มไปคนหนึ่ง ตอนนี้ไปมีปัญหาว่างงาน ปัญหาว่างงานไม่รู้จบ อ่าเพิ่มคนไป ตอนนี้เราต้องเฮ้ยต้อง save ว่ะลืม save เลย ที่ชอบลืม save นี่ day สี่อันเนี้ย โอเคไว้ถึง day ห้าก่อนเราเราจะจบ part นะครับผม เพราะว่าคลิปจะยาวก่อนนะ ตอนนี้ค่าลมลบสองนะครับเราไม่ได้เก็บภาษีนะทำไมลบสองวะ เดี๋ยวนะลบสองเพราะว่า เพราะว่าประชากรไม่พอ ประชากรไม่พอได้ไง นี่ครับใส่โรงเตรียมเข้าไป เดี๋ยวนะ บ้านตรงนี้อัพแล้วอัพแล้วอัพแล้วโอเคสร้างบ้านเพิ่มอ่าบ้านไม่พออีกแล้ว ปัญหาเยอะจริงๆอ๋อนี่ไงบ้านไม่พอครับก็เลยต้องสร้างเพิ่มพอสร้างเพิ่มพอสร้างเพิ่มปุ๊บ ก็ต้องสร้างโรงเตรียมเพิ่มด้วย อ่านี่เพิ่มไปคนหนึ่ง เมืองหินสงสัยต้องเพิ่มแล้วล่ะ อย่างนั้นไม่คนไม่พอ ตอนนี้สิบห้าของเราเพิ่มอันนี้ดีกว่าอ่าเพิ่มไปคนจะได้เยอะขึ้นอาหารจะไม่พอเอาที่หลังนะครับเดี๋ยวก่อนนะ มันเก็บได้พันหนึ่งตอนนี้เอาให้ได้หกร้อยก่อนเราค่อยสร้างเพิ่ม อ่าตอนนี้ต้องต้องการกำลังพลเพิ่มแล้วล่ะมั้ง นะเพิ่มมาเถอะ โอเคตอนนี้ทหารเราไปแค่สิบเอ็ดคนนะครับแต่ทีมนู้นมันจะมายี่สิบคนแล้ว ต้องเพิ่มทหารให้ได้ ให้ได้สิบห้าคน สิบหกคนนะครับประมาณสิบหกคนภายในช่วงเวลาที่จำกัดมากๆจะเพิ่มเป็นหน่วยหอกแล้วกัน นะ ไอ้คนมาช้าขนาดนี้ โอเคตอนนี้ปัญหาของเราไม่มีแล้ว เหลือแค่ต้องการคนเพิ่มแค่นั้นเอง เราเลยอัพบ้านดีกว่าคนจะได้เพิ่ม หนึ่งนาทีทันนะครับหนึ่งนาทีทัน งั้นเราจะเพิ่มอะไรดี อันนี้คนเพิ่มมาอีกแล้วโอเค ไป มันหนึ่งคน ตอนนี้มีทุ่งหญ้าด้วย ทุ่งข้าวนะครับ เอาทหารทั้งหมดมามารวมกันตรงนี้ครับเราจะรบกันแบบกองโจรนะครับผม รบกันแบบว่าไม่ให้ตั้งตัวเลย ทีนี้ อ่าอัพบ้านเพิ่มดิเออจะได้ไม่ต้องสร้างเพิ่ม หินเยอะจัด ตรงนี้เราอัพได้เนี่ย เรามีสิบอันอ่าอัพไปเลย โอเค ทหารของเราจะทันไหมเนี่ยน่าจะทันนะ เอาเพิ่มอีกคนหนึ่งอ่ะ น่าจะน่าจะพอแหละ น่าจะพอนะครับ โอเคตอนนี้มีใครมีลูกมีหลานก็เอามาเป็นทหารให้หมด ทันแบบว่าสามสิบวิน่าไม่ทันละน่าจะไม่ทัน อันนี้เท่าไหร่เพิ่มยี่สิบ โอเคเพิ่มคนไป คนทำอาหารนะครับตอนนี้เดี๋ยวอาหารจะไม่พอละ ตอนนี้เรา มีโรงเตรียมสองโรง อ่าแล้วก็สมาคมสองจุดนะครับพอน่าจะพอใช้แหละ แต่ตอนนี้เราต้องเอาทหารทั้งหมดของเรานะครับ มารวมกันตรงนี้ แบ่งแบ่งกองแล้วกันอ่ะนี่ ล้อมเลย เดี๋ยวเราจะล้อมข้าศึกแล้วนะครับ ทำการศึกอันนี้คือศึกสุดท้ายของของ part นี้นะครับผมไว้ part หน้าเราจะมา สู้กันใหม่อ่า ชนะไหมชนะแหละดูทรงแล้วชนะแหละนะครับมาขั้นแค่นี้ เพราะว่าทหารเราเยอะมาก เหลือแค่สามคนเอง ตายไปสามคน โอเคครับหมดแล้ว ท <laughs> หารคืนนี้หมดแป๊บเดียวหมดแล้ว เดี๋ยวพอเวลา เวลาคืนหกนะครับน่าจะ นี่ไง มาแค่จุดเดียวนะครับเดี๋ยวคืนหกนะครับจะมาสองจุด นะครับตอนนี้เราก็ พักไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับ part แรกของเรานะครับไว้ part สองเราจะมาเล่นต่ออ่า โอเคขอบคุณครับท่านผู้ชมที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ